สวัสดีครับ
อุ้ยรถ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ในรายการ
Lenscape ฮะรายการที่จะพาคุณร่วมเดินทางเรียนรู้ไปกับกล้องสำหรับมือใหม่ที่สนใจในการถ่ายภาพนั่นเองครับ
Lenscape ครับผม
และสำหรับวันนี้นะคะเราได้อยู่ณที่
เราอยู่กันที่วัดอรุณราชวรารามครับ
นี่ฮะพูดมา
ใช่ค่ะเป็น
ผม
ชัดเต็ม
ทิวทัศน์ที่สวยงามมาก
วันนี้ก็เลยดูเรียบร้อยกันหน่อย
ใช่ดูซึมๆด้วยเพราะฝนกำลังจะมา
ดูสิ ใช่ครับผม
นะคะแล้วก็ได้ทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะบรรยากาศอันนี้ดูเคร่งขรึมดูแบบว่า
ก็ อือฮึ ครับผม
เหมาะกับการ
มีมนต์ขลัง
อ่า
ก็วันนี้ที่พาน้องๆมาที่วัดอรุณเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
น่าจะถูกใจน้องๆที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว
ครับ
อืม
เพราะเราจะพามาถ่ายวิวทิวทัศน์ครับผม
ครับผม
ค่ะ
แนะนำว่าเวลาถ่ายวิวทิวทัศน์เบื้องต้นเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ
ครับ
ครับผมก็เดี๋ยวเราต้องไปลองถ่ายจริงกันเลยดีกว่า
ครับผมไปดีกว่าไป
เดี๋ยวเราลองไปถ่ายกันดูนะคะว่า
ต้องเดินแบบสำรวม
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้เนตะลึง
ชมงาม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตรงนี้นะครับผม
ค่ะ
จริงๆกฎสำคัญของการถ่ายวิวทิวทัศน์เนี่ย
อืม
ก็จะมีอะไรบ้างกฎ3ส่วนที่เราเรียนกันไปแล้วแล้วก็ความสมมาตร
ค่ะ อืม
ที่พี่พาน้องๆมาเริ่มตรงนี้เนี่ยเพราะอยากจะสอนเรื่องความสมมาตร
ค่ะ
เวลาเราถ่ายวิวทิวทัศน์เนี่ยความสมมาตรก็ค่อนข้างสำคัญอย่างเช่นตรงพระปรางนี้นะครับจะเห็นว่าด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยมันเหมือนกันถูกไหมเหมือนเราแบ่งครึ่งภาพแล้วซ้ายกับขวามันสะท้อนกันละกัน
อืม ค่ะ อืม
อ๋อ
ใช่เวลาเราวางกล้องเนี่ยวางเฟรมก็ควรจะต้องให้มันสะท้อนกันแบบนี้ถึงจะสวย
อืม อ๋อแสดงว่าหนูส่องกระจกทีไรเห็นพลอยเชอร์มานนี่ไม่ต้องแปลกใจใช่ไหมคะ
อันนั้นแสดงว่าผิดสะท้อนผิด สะท้อนผิดแล้วครับ
อ๋อ
โอเคก็
เออ
เวลาเราวางเฟรมภาพเนี่ยถ้าเราวางเบี้ยวเนี่ย
ค่ะ
ก็ดูไม่สมมาตร
อืม
เดี๋ยวเรามาลองพี่วางเฟรมให้ดูอันนี้ จะเห็นว่าฝั่งซ้ายและขวาเหมือนกันเด้
ครับ
อืมทำไมหนูส่องแล้วมันไม่เหมือนกันนะพี่
ผมไม่สอน พอเชื่อมาออกมา
อ๋ อ
ออกมาพอดีเป๊ะเลยนะเนี่ย
เห็นไหมเหมือนส่องกระจกไหมสอง
เออเออเหมือนเหมือน
อ่า
ข้างโอเคครับนี่ตัวอย่างนะเดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยให้โจทย์ไปว่าลองไปหามุมอื่นที่สมมาตรกันดีกว่า
ค่ะ อืม อือหือ
โอเค
โอเคเอากล้องพี่ไปเลย <laughs> ใ
จริงเหรอ
กลับบ้านแล้วนะ
ห้เอามาคืนด้วย
เฮ้ยฉันขอขา
เอามาคืนด้วย
เฮ้ย
ขอขากระเชือก
ขาถูกให้เขาไป
โอเคโอเคสำหรับกล้องกล้องอะไรกล้อง
อุ้ย
เอาปลาไปถ่ายกันดีกว่าป่ะ
เป็นพวกมักน้อยอะผิดเหรอ
สมมาตรหรือเปล่า
เอาพระปางกลางไว้อยู่เนี้ย
ไม่ค่อยสมมาตรเท่าไหร่เพราะว่าอะไรเพราะว่าซ้ายกับขวามันไม่สะท้อนกันเห็นไหม
อ๋อไม่ใช่
ใช่ จริงๆ ถ้าจะสมมาตรเนี่ย
ก็เอาหนูแล้ว
อันนี้ตรงกลาง
อาจ
ส่องกระจกเข้ากับพลอยเชอร์แมน
จะแค่อันนี้อันเดียว อันนี้ก็สวยตรงที่ว่าองค์ประกอบมันโอเคมีด้านนี้ด้านนี้แต่ว่าก็ยังไม่สมมาตรใช่ไหมล่ะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกฎ3ส่วนที่เคยสอนไปนะครับจำได้ไหมกฎ3ส่วนก็คือการแบ่งภาพออกเป็น3 ส่วน
ใช่ครับก็มีส่วนข้างๆ
อืม
ใช่อาจจะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้ง
กับแนวตั้ง ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างของกฎ3ส่วนแนวตั้งนะครับผมจะเห็นว่าจะมีพระปราง2อันอยู่ตรง
ฮะ อ่า
เส้นพอดี
ค่ะ
เห็นไหมก็เท่ากับว่าเราแบ่งภาพออกเป็น3ส่วน
ครับ
อืม
ใช่ ไม่ยากถ้าเราหามุมเจอเนี่ย เราก็มาถ่ายเรื่อยๆ
โอ้
อืมสวยอ่ะ
ใช่
จริงๆถ้าเราจำการวางได้เราไม่ต้องมีเส้นเราก็จำได้นะเนี่ยอ๋อดูใน
ใช่ใช่พอเราถ่ายไปเรื่อยๆเราจะเริ่มคุ้นตาว่าแบบเอ้ยวางตรงนี้ตรงนี้จะสวย
อืม
อืม
ค่ะ
กว่าใช่ไหม
ครับ
อันนี้อาจจะหันกลับมานิดนึง
อืมสวยอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมโอเคไหนลองดู โอเคซูมเข้าไปกดตรง AF Focus กดค้างเลยกด AF ค้างเลยจนมันติดใหม่อีกรอบนึงโอเคแปลว่าได้ละ มันเดี๋ยวลองเดินไปหามุมอื่นที่ไม่กด3ส่วนเหมือนกัน โอเคปะ นี้ กด3ส่วน
อืม
เห็นไหมอยู่ตรงติดพอดีสองอัน
อืม
แล้วก็มีบันไดเป็นเส้นนำสายตาขึ้นไปถึงอันใหญ่
อืม
ที่เรามาตรงนี้กันเพราะว่า
ฮะ
ลมเย็นมาก
โอ้ใช่เลยครับโอ้ย
ไม่ใช่จะให้น้องสนเนี่ยดูว่าตรงจุดนี้เนี่ยมันจะมีเส้นนำสายตา
ครับ
คือ ราวบันไดเห็นไหม
ใช่เลยครับ
ขึ้นไปจนถึงยอดพระปรางเลย
ฮะ
แล้วก็ยังได้เรื่องกฎสมมาตรด้วยแบ่งครึ่งหนึ่งด้านซ้ายกับด้านขวาเท่ากันเป๊ะ
ครับผม อ๋อ
โอเคพอเราหามุมแบบนี้ได้แล้วเนี่ยเราก็ใช้ค่ากล้องเท่าเดิมครับก็คือใช้
ครับผม ครับ
F กล้อง
F
F เยอะๆ
ฮะผม
ดูรับแสงแคบๆเพื่อให้ชัดทั้งรูปทั้งภาพ
อ๋อครับผม
โอเคแล้วเราก็เลือกโฟกัสอาจจะ
อืม
ตรงกลางนะครับผม
ผมว่าน่าจะโฟกัสตรงปาง
ใช่ตรงพระปรางข้างบนแล้วก็
พระเลยตรงบนเลย
นี่เห็นไหมมีเส้นนำสายตาแล้วก็
อืมก็คือกระไดนี่เองนะ
ใช่มีบันไดเป็นเส้นนำสายตา
ฟางบันได
แล้วก็เป็นสมมาตรด้วยซ้ายขวาเท่ากัน
อืม
โอเคก็เป็นไงบ้างถ่ายรูปเหนื่อยไหม
ครับผม
สนุกมาก
ก็เรียกได้
ค่ะ
ก็เทคนิคที่สอนเนี่ย
อืม
อืม
ใช้ได้ในการถ่ายวิวทิวทัศน์ทุกประเภท
ค่ะ
ครับผม
แล้วแต่ว่าใครชอบไปเที่ยวไหน
อือฮึ
ครับผม
ก็เรียกได้ว่านะฮะนอกจากเราจะได้ภาพสวยๆนะฮะได้ภาพบรรยากาศที่เป็นวัดวาอารามนะฮะที่อยู่คู่กับคนไทยนะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้ว
ค่ะ ใช่ ใช่
ครับ
วันนี้เราก็ยังแบบได้มาสงบใจด้วยนะฮะ
ในตอนต่อไปนะครับพี่ก็จะแนะนำให้น้องสองคนเนี่ยเพิ่มลูกเล่นใหม่ๆเข้าไปว่าการถ่ายวิวทิวทัศน์เนี่ยสามารถทำลูกเล่นอะไรได้บ้าง
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวไว้ตอนต่อไปมาดูกัน
ครับผม
ค่ะยังไงก็เทปต่อไปแน่นอนใช่ไหมพี่การจะถ่ายแบบว่าย้อนกลับขึ้นมาเลยปะ
ครับผม ครับผม
มุม
<laughs> ถ่ายอะไรใต้กระโปรงไม่ใช่
ไม่รู้นะคะสำหรับในเทปนี้ในรายการของเราหมดเวลาละในรายการ
ครับ Landscape
Lenscape รายการที่จะพาคุณร่วมเดินทางเรียนรู้ไปกับกล้องสำหรับมือใหม่ที่สนใจการถ่ายภาพค่ะแต่วันนี้เดี๋ยวขอตัวก่อนนะไปเดิน
ครับผม
ครับผม
จงกรมหิวหนอ
ไป
หิวหนอ
ยุบหนอ พองหนอ
หิวหนอ
พุดหนอ
หิวหนอ
และทริคสำคัญสำหรับรายการ Lens Scape สำหรับวันนี้ก็คือ
ก็วันนี้ที่พาน้องๆมาที่วัดอรุณเนี่ยเราจะพามาถ่ายวิวทิวทัศน์ครับผม
Ask an Ambler in Rush.
On a tear a rusty turn. Pandora and the eagle.
Knowledge Scope by Lenscape.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันแล้วในช่วง Knowledge Scope อีกแล้ว เยอะมากๆเลยที่จะเจอหน้าผู้หญิงคนนี้ เบื่อกันหรือยังอย่าเพิ่งนะ วันนี้เราจะมาพูดถึงแฟชั่นไม่ใช่ เรื่องเกี่ยวกับกระเป๋านะคะค่ะสำหรับแบบกระเป๋ากล้องนะคะ มันก็จะมีอยู่ 4 แบบด้วยกันค่ะ ที่ตากล้องชอบใช้กัน ถ้าเกิดว่าคน item เยอะๆหน่อยแบบเล่นแบบอลังการงานสร้างมาก ก็จะมีแบบเป็นเป้นะคะ ใหญ่ ๆ เป็นเต่าทานุกิข้างหลัง แล้วก็มีแบบเป็นสะพายข้าง แล้วก็อีกแบบนึงก็คือคาดเอว แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นแบบผสม อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบผสม ก็คือคาดได้ทั้งเอว คาดได้ทั้งสะพายแล่งนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะก็จะสะพายแล่งเอา เพราะว่ามันก็แบบสะดวกดีเวลาแบบหมุนไปหมุนมาเนี่ย ถ้าคาดเอวมันก็จะหลุดหลุดหลุดลงมา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ดี ค่ะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งนะคะที่ hardcore มากๆ คือจะเป็นแบบกล่องหรือ hard shell นะคะสำหรับพวก professional อย่างพี่การนะคะ คงจะเห็นกันแล้วว่าแบบโหมาเต็มมากทั้งพุ่งทั้งแฟลชยัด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 เข้าไปอันนั้นมากเกินไปสำหรับนัทจริงๆแบบไม่ได้ค่ะ แล้วก็มาในเรื่องของส่วนประกอบของตัวนี้ ด้านข้างนะคะ มันจะแข็งๆเนี่ยด้านหน้าก็จะแข็งๆด้วย มันคืออะไรข้างในมันเป็นฟองน้ำบุค่ะ บุไว้มันจะนิ่มๆ แต่ว่ามันมีความหนาด้วยเพื่อกันกระแทกนะคะ แล้วมันก็จะหุ้มด้วยผ้าอย่างเงี้ยคือผ้าโล่มมันกันน้ำได้นะคะ มันก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับการใช้งานของคนโหดๆอย่างเราที่แบบพาไปลุยทุกที่ทุกเวลาอะไรอย่างเงี้ยความจริงกระเป๋ากล้องเนี่ยผู้หญิงก็จะชอบใช้แบบแฟชั่นบ้างเป็นสีเป็นสันนะคะ แต่นัทไม่ค่อยชอบเพราะว่าเป็นคนที่แต่งตัวจัดอยู่แล้ว เวลาที่ไปถ่ายรูปเนี่ยก็จะมีลูกไม้จะแต่งตัวชิลๆนะคะ เพราะฉะนั้นกระเป๋ากล้องของแนทเนี่ยจะต้องเป็นสีดำแล้วก็แบบเข้าได้กับทุกสถานการณ์จะแมนก็ได้หรือว่าจะดูผู้หญิงขึ้นมาหน่อยก็ยังได้นะคะ อันนี้จะมี2อันที่แนทใช้อยู่คือตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยแนทจะใช้เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าขนาดมันมีเล็กกว่า แล้วเวลาที่แนทไปเที่ยวเนี่ยแนทไม่ต้องการที่จะเอาเลนส์ไปเยอะ หรือว่าจะต้องมีฟังก์ชันอะไรมากมาย ก็จะเอาไปแค่กล้องกับเลนส์อีกหนึ่งตัว เข้าไปในนี้เพราะมันมีแค่2ช่องเห็นไหมคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะใส่พวกเงินหรือว่าฟิลเตอร์อะไรได้ธรรมดา อันนี้ก็หมดไป มาตัวนี้บ้าง อันนี้เนี่ยใช้บ่อยมาก ใช้ไปทำงาน ใช้ไปทำนู่นทำนี่นะคะ ทำไมถึงใช้อันนี้ดูช่องอลังการงานสร้างมากอย่างนี้เห็นไหม มันเหมาะกับผู้หญิงอย่างเรา เพราะว่าแนทเนี่ยก็จะมีทั้งพลาสเตอร์ยานะคะ ไปถ่ายงานกี่ที่กี่ที่มีแผลมาหมดต้องมีอุปกรณ์ทำแผลค่ะ แล้วก็อันที่2ก็จะมีเลนส์3ตัว เวลาที่แนทใช้มีเลนส์ wide เลนส์ fix แล้วก็เลนส์ kit ธรรมดานะคะ พวกบัตรหรือว่าพวก schedule นะคะ เพราะว่าเวลาที่แนทต้องรอลูกค้าเนี่ยแนทก็จะต้องทำงานไปด้วย ก็มีงานประจำมีงานนู่นงานนี่อะไรเงี้ย แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดกล้องต่างๆ ก็จะเก็บไว้ในนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆเลยก็คือ ตัวนี้เนี่ย พอเราปิดไปแล้วใช่ไหมปิดแบบล็อกไปเลย แล้วเราต้องหยิบกล้องแบบ sudden มากแบบอยู่ดีเฮ้ยกระทันหันต้องหยิบมา มีนี่ช่องพิเศษ อีกช่องหนึ่ง เพื่อที่จะเปิดมาแล้วหยิบได้เลยอะไรเงี้ยอันเนี้ยแบบรักมากก็เลยใช้อยู่ตลอดนะคะ แล้วทำไมนะถึงไม่ใช้กระเป๋ากล้องแฟชั่นที่เป็นหนังๆบ้างหรืออะไรอย่างงี้ ที่ต้องใช้กระเป๋ากล้องเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวกันน้ำด้วยทั้งสองตัวนะคะ เวลาโดนน้ำเนี่ยมันก็จะหนา เวลาโดนฝนนั้นก็จะไม่ค่อยเป็นห่วง แต่ก็ต้องรีบหลบฝนโดยเร็ว นอกจากนั้นตัวนี้นะคะยังมีนี่ด้วย เหมือนพนักงานขายกระเป๋าเลยนะคะ นี่มันคืออะไรเอาไปโดดร่มเหรอ ไม่ใช่ อันนี้คือตัวกันฝนค่ะ คือเราก็สามารถคลุมไปได้เลยพอฝนตก มันกันได้จริงๆนะ เคยใช้แล้ว เนี่ยกันไม่ได้แต่สีมันจะแบบสะท้อนนิดนึงแบบรู้เลยมันเป็นช่างกล้องแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้ แต่ก็รีบห่อนะคะ แล้วก็รีบเข้าที่ร่มค่ะ ก็ช่วยได้เยอะนะชอบมากก็เลยซื้อตัวนี้มา แล้วกระเป๋ากล้องความพิเศษของมันก็คือมันจะนิ่ม เนี่ยมันจะนิ่มแล้วมันจะหนานะคะ ก็จะทำให้รู้สึกว่าเวลากล้องเราต้องไปกระแทกกับอะไร เวลาที่เราต้องขึ้นเรือลงรถ เพราะว่าเวลาแนทไปทำงานแนทจะไม่ขับรถไป จะนั่งเรือนั่งรถไป เพราะว่าขี้เกียจหาที่จอดด้วย แล้วก็แบบเวลาลงไปแล้วก็ทำงานได้เลยสบายๆนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่มีอะไรเยอะแยะอยู่แล้วค่ะสำหรับเรื่องกระเป๋ากล้องแนทก็มีแค่นี้นะคะ เพราะเป็นผู้หญิงไม่เรื่องมากก็ใช้อะไรก็ได้อะค่ะ ช่วงนี้ก็หมดลงอีกแล้วนะคะ แล้วในช่วงหน้าแนทจะเอาเรื่องอะไรมาฝากกัน อย่าลืมติดตามใน No Scope ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ